ข้าคือไจแกนติกนะ ดีละข้ากำลังคิดว่าอยากจะพักอยู่พอดีเลย เอาเจ้ายักษ์โง่นี่ไปกับท่านด้วยก็แล้วกัน ร่างกายใหญ่โตของเขาเป็นที่เก็บดาบชั้นดีเชียวละทำไมเอลฟ์ผู้สูงศักดิ์คนนี้ถึงได้ปากมากจัง หากเจ้าบ่นว่าอะไรข้าแล้วก็มาใส่เดียวกันเลยดีกว่า มาสนทนากันด้วยกำปั้นนี่มา เป็นคำท้าที่น่าสนใจดีนะ แต่ภารกิจต้องมาก่อน ไว้แล้วค่อยมาสะสางกันทีหลังกันแล้วกันนะ เจ้ายักษ์ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาต่อสู้ในทะเลทราย ทะเลทรายแห่งความสงัด ดินแดนแห่งความเศร้าที่ถูกฝังอยู่ในผืนทราย แต่ท่านน่ะรู้ไหมว่าสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในการติดอยู่ในรอยแยกมิติเวลาแสนนานคืออะไร ไม่มี monster ให้ทำร้ายเลย ร่างกายของข้าเนี่ยปวดเมื่อยไปหมด โปรดให้ข้าได้คารวะความโง่ของเจ้าด้วยเถอะนะ ไจแกนติก นาซิเอล จัดมาเลยอย่าให้เสีย นี่พวกเธอสองคนอย่ามัวแต่ทะเลาะกันอยู่เลย ปีศาจมันรอเราอยู่ที่ทะเลทรายแห่งนี้แล้วนะ ฉันจะต่อสู้กับพวกกิ้งก่าเหล่านี้ไอ้พวกกระปอมทั้งหลาย คอยดูก็แล้วกัน ทะเลทรายนี่ก็ร้อนพออยู่แล้ว อย่าให้ฉันต้องหัวร้อนไปมากกว่านี้เลยนะพวกแก นายท่านคะ ระวังข้างหลังด้วยนะคะ ไอ้พวกนี้มันว่องไวมาก ไอ้พวกกระปอมเหล่านี้มันเล่นกันเป็นฝูงนะคะ ไม่ต้องห่วงหรอกนาซีเอล เพราะว่าฉันอะไปอัปเดตอาวุธมาใหม่แล้ว ตอนเนี้ยไอ้พวกกระปอมเหล่านี้มันต้องกลายเป็นกิ้งก่าย่างให้หมด ฉันช่วยนายท่านเองค่ะ ฉันได้ยิงดักให้นะคะ พวกกระปอมเหล่านี้เนี่ย มันเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ชอบลากไก่ไปกินในน้ำ แล้วก็ไอ้ตัวด้วงเหล็กเนี่ย มันเป็นพวกเดียวกับไอ้พวกแย้ตะกรวดเหล่านี้ใช่ไหมไอ้พวกตัวตะกรวดทั้งหลายตายไปซะเถอะนะ ฉันบอกเลยว่าวันนี้ฉันมาพร้อมกับเลือด นี่แน่พวกแกบังอาจทำร้ายนายท่านของฉันเหรอ เอาให้มันตายไปเลยจ้ะนาซิเอล ในที่สุดมันก็ตายแล้วนะคะนายท่าน นายท่านเก่งมากๆเลยค่ะ ทะเลทรายนี่มันก็ร้อนจริงๆเลยนะ วันนี้ฉันเหงื่อโซมกายไปหมด พวกเจ้าเนี่ยทุบปีศาจกันอย่างเต็มแรงเลยนะ นายท่านคะไม่ต้องไปฟังสิ่งที่ไอ้เจ้ายักษ์นี่มันพูดนะ เจ้ายักษ์นี่มันก็ทำได้แต่วิ่งไปวิ่งมาอย่างไร้สติรอบๆสนามรบของเรานั่นแหละ ไม่รู้เหมือนตัวอะไร อ้าวแม่เอลพูดงี้ก็สวยสิจ๊ะ นี่พวกเธอเลิกทะเลาะกันสักทีดิตอนเนี้ยเราจะต้องไปปราบแมงป่องยักษ์ในทะเลทรายนะ อ่าข้าเนี่ยคันไม้คันมือซะแล้วสิ อย่ามาอวดเก่งไปหน่อยเลยเจ้ายักษ์ แกจะสู้คนเดียวเลยไหมล่ะฉันจะได้หนีไป ข้าพร้อมเสมออยู่แล้วน้องสาว โอ๊ย พวกเธอนี่อวดโอ้กันจริงๆเลย เดี๋ยวดูฝีมือฉันก็แล้วกันนะ ในทะเลทรายนี่มันช่างกว้างใหญ่เหลือเกินนะคะนายท่าน ทะเลทรายแบบเนี้ยจะมีตัวอะไรรอเราอยู่ข้างหน้า ก็แมงป่องยังไงล่ะ ฉันอะนะ จะต้องจัดการกับแมงป่องยักษ์ แต่ว่าพวกมันจะโผล่ตัวออกมาเมื่อไหร่อยู่อยู่ตรงไหนเนี่ย ฉันขอใช้สายตากะระยะมองดูก่อนก็แล้วกันนะ ว่ามันกบดานอยู่ที่ใด วันนี้นายท่านก็น่ารักเหมือนเคยเลยนะคะ ฉันใส่ชุดเดิมไม่ได้ซักมาตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ย อยากได้ชุดใหม่แต่ก็ยังไม่มีเงินซื้อนะ ถ้าเธอมีตังก็ฝากซื้อด้วยก็แล้วกัน เอาล่ะพวกมันโผล่มาแล้วไอ้พวกแมงป่องทะเลทรายทั้งหลายไอ้พวกแมงป่องก้ามปูเหล่านี้หางของมันมีพิษนะถ้าโดนเข้าไปแล้วก็เธอจะลุกไม่ขึ้นเลยนะบอกตรง นายท่านคะมันตายไปหมดแล้วค่ะ ทีนี้เราต้องไปกันต่อแล้วนะคะแต่ฉันไม่ถูกกับอากาศร้อนแบบนี้เลย เหงื่อไหลเป็นน้ำเลยนะคะนายท่าน จริงด้วยสิฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน หงุดหงิดจังไอ้พวกแมงป่องเนี่ยมันมาตามรุมเราอีกแล้ว พวกเนี้ยมันมุดทรายได้นะนาซิเอล ถ้าไม่รีบฟาดฟันพวกมัน มันจะมุดทรายมาลอบโจมตีเราจากทางข้างหลังไงล่ะ นายท่านคะ กระโปรงของนายท่านขาดหรือเปล่า นายท่านต้องระวังนะแมงป่องพวกนี้มันอาจจะชอนไชเข้ามาในกระโปรงของนายท่าน แกบังอาจมาลวนลามนายท่านของฉันต้องเจอธนูซะหน่อยเป็นไง นางพญาแมงป่องมันโผล่ตัวออกมาแล้ว กล้ามของมันเป็นสีฟ้าด้วย แล้วก็มีพิษร้ายกาจ ฉันต้องระวังในการต่อสู้กับมัน หาไม่แล้วฉันจะต้องตายอยู่ที่นี่แน่ กลายเป็นศพที่ฝังอยู่ในผืนทรายอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ แกบังอาจมาทำร้ายฉันเจ้าแมงป่อง ไอ้พวกสาวๆทั้งหลายที่บังอาจมายุ่งกับแมงป่องอย่างฉัน แกจะต้องโดนพิษจากหางนี้ทิ่มแทงจนตายไม่ทันตั้งตัว แกน่ะสิตายก่อนอ่ะ บอกให้เลยว่าฉันน่ะฟาดทีเดียวแกก็ล้มแล้ว จับไปทำแมงป่องย่างซะเลยเป็นไง คราวหน้าเนี่ยฉันก็ไม่มั่นใจว่าเราจะเจอกับสัตว์ประหลาดแบบไหนในผืนทรายแห่งนี้อีก อืม พวกเจ้าเนี่ยนะ ไม่มีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งไปกว่านี้แล้วหรือไง ข้าเนี่ยก็หายการต่อสู้เหลือเกิน ใจเย็นๆสิ ไอ้เจ้าใจแกนติก แกต้องดูก่อนนะว่าสัตว์ประหลาดตัวต่อไปมันเป็นอะไร ไม่ใช่สู้สุ่มสี่สุ่มห้านะ ถ้าเกิดว่ามันแข็งแกร่งมากไปเราจะสู้ไม่ไหวเอา ก็ข้ามันเลือดร้อนนี่หว่า ไม่ว่าท่านจะตัดสินใจยังไง ข้าก็จะฟังและจะทำตามนะคะนายท่าน ข้าจะคอยคุ้มกันให้นายท่านเองค่ะ นี่พวกเจ้าพามอะไรไร้สาระกันอยู่อย่ามัวแต่จีบกันได้ไหม ข้ารำคาญหูรำคาญตายิ่งนัก นี่ไม่ต้องพูดมากเลยนะเจ้ายักษ์ อย่าสอดสารแนได้ไหมล่ะ การรบครั้งนี้นะ ฉันมั่นใจว่าพวกเราจะต้องฆ่าพวกมันให้เร็วกว่าเดิม เพราะว่าไอ้พวกมัมมี่พวกนี้มันอึดแล้วก็ถึกทนที่สุดเลย จะบอกให้เลยว่าพวกมันเนี่ยนะผุดขึ้นมาจากผืนทราย แล้วก็มีตัวที่มันลอยได้อยู่ด้วยนะ เธอต้องรีบจัดการนะนาซิเอล ถ้าช้าแล้วก็ฉันทิ้งเธอให้ตายเป็นมัมมี่อยู่ที่นี่ไม่รู้ด้วยนะ นายท่าน ฉันมาช่วยแล้วค่ะ ลูกธนูของฉันจงแผดเผาไอ้เจ้ามัมมี่พวกนั้นให้ตายตกไป ฉันไม่ยอมแพ้พวกแกหรอกนะ ว่าไงจ๊ะน้องสาว ขาวตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะจ๊ะ คิดจะมาลองดีกับพี่เหรอ เดี๋ยวพี่จับมาทำมัมมี่อยู่ด้วยกันซะเลยที่นี่นะ โอ้ยอย่าฟันหลังพี่อย่างนั้นเดี๋ยวกระดูกสันหลังพี่หักอะ แกไม่ต้องพูดปากดีเลยมัมมี่หื่นทั้งหลาย เขี้ยวลากดินนักใช่ไหมฉันจะฆ่าพวกแกให้สูญพันธุ์ให้หมดเลยให้ดูสิ เฮ้ยอย่ามาฟันแรงขนาดนั้นดิทำไมใจร้ายอย่างเงี้ย เห็นหน้าตาสวยๆ หน้าเนื้อใจเสือจริงๆเลยนะเธอ ฉันมาเพื่อฆ่าพวกแกนะ ตอนนี้เราก็มายังสิ่งก่อสร้างที่ปรักหักพังเต็มไปหมด และพวกแมงป่องเหล่านี้ก็โผล่มา ดูเหมือนว่าฉันน่ะนะจะต้องเข้าไปในโดมแห่งนี้แล้วล่ะ ที่มันแตกหักอยู่แต่ก็มีอุโมงค์ให้เราได้เดินเข้าไป ตามมาสินาซิเอล นายท่านคะฉันว่าที่นี่มันแปลกๆนะคะ นั่นไง พวกแมงป่องกับพวกมัมมี่ทั้งหลายอ่ะ มันซุ่มโจมตีนายท่านอยู่ค่ะ ฉันจะไม่ยอมให้นายท่านของฉันต้องบาดเจ็บหรือเสียเลือดเสียเนื้อแม้แต่นิดเดียว เธอพูดอย่างนั้นแต่ว่าฉันเสียเลือดไปหลายหยดแล้วนะ นาซิเอล ย่าฉันต้องกระโดดแล้วแหละ เพราะว่าการต่อสู้พื้นดินเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่เพียงพอต่อการฆ่าเจ้าพวกนี้นะ เออฉันรู้สึกตัวเหม็นจริงๆเลย แล้วก็เหงื่อเต็มไปหมด ไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะจ๊ะ นาซิเอลทำยังไงดีล่ะ นายท่านจะอาบน้ำที่นี่ก็ได้นะคะ แต่ว่าฉันไม่รู้จะหาน้ำจากไหนให้นายท่านนะคะ ตอนนี้ฉันมีแค่แค่น้ำลายเท่านั้นนะคะ กับฉี่ของฉันเท่านั้นนะคะ ถ้านายท่านอยากจะล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็จะให้ฉันช่วยก็บอกนะคะ ปากไปเลยนาซิเอล เธอพูดอย่างนั้นได้ยังไงอะ น่าเกลียดมากเลยนะเธอ เดี๋ยวนะ ฉันจัดการแมงป่องตัวนี้ก่อน นี่พวกสาวๆทั้งหลายไม่ต้องมาจีบกันกลางทะเลทรายแบบนี้หรอก เพราะว่าข้าคือแมงป่องที่จะจัดการเก็บศพพวกเจ้าเอง ไม่ต้องอาบน้ำหรอกนะจ๊ะสาวๆตัวหอมทั้งหลาย เพราะว่าข้าน่ะชอบสาวๆที่ไม่ได้อาบน้ำเป็นที่สุด แกไอวิตฐานตายซะเถอะนะ วิตฐานนักใช่ไหม นี่แน่ เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลยนะซิเอล จะว่าไปนะคะ ฉันก็ชินกับกลิ่นตัวของนายท่านตอนไม่ได้อาบน้ำมาหลายเดือนแล้วนะคะ เธออย่าพูดอย่างนั้นสิ ฉันอายนะ ฮ่าฮ่าพวกเธอนี่ตัวเหม็นจริงๆ เงียบปากไปเลยนะเจกันติก ตอนนี้เราเข้ามาในวิหารที่จะมีพวกผีเปรตชั่วร้ายหรือผีปอบผีเปรตชั่วร้ายมันรอเราอยู่นะ แต่ว่าฉันน่ะคิดว่า ดาบสองคมของฉันทั้งสองข้างที่เปลี่ยนอาวุธมาใหม่เนี่ย มันจะช่วยจัดการกับเจ้าพวกนั้นได้ เธอก็คอยอยู่ข้างๆฉันนะนาซิเอล เพราะว่าวิหารแห่งเนี้ยมันมีสิ่งลี้ลับที่อันตรายมากเลย ฉันไม่มั่นใจนะว่าจะสู้ชนะได้ในครั้งนี้ มันโผล่มาแล้ว มันเป็นโครงกระดูกติดโล่ล่ะ พวกมันมากันตั้งหลายตัว ฉันมาแล้วค่ะนายท่าน นายท่านสู้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าฉันคอยยิงคุ้มกันให้นายท่านเสมอ ฉันจะกระโดดตัวลอยฟาดฟันไอ้เจ้าพวกนี้ไปก่อน เพราะว่าตัวหัวหน้าของมันนะ ต้องกบดานอยู่ที่นี่แน่ๆ ลึกเข้าไปข้างในวิหารแห่งนี้ ฉันคิดว่าเราควรจะเข้าไปข้างในลึกกว่านี้นะนาซิเอล เพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันก็มีแต่พวกกระจอกเท่านั้นแหละ ข้างในที่ถึงจะมีพวกตัวหัวหน้าแก๊งของมันน่ะ ผีเปรตทั้งหลายมันลุกขึ้นมาแล้ว เร็วเข้า ขวานของมันกำลังโจมตีฉัน นายท่านคะ ระวังด้วยค่ะ ขวานของมันเนี่ยลอยได้แบบนั้นน่ะ นายท่านอาจจะบาดเจ็บได้นะคะ นายท่านเร็วๆสิคะ เดี๋ยวจะไม่ทันการ ฉันก็ต่อสู้อยู่นี่ไงล่ะ พวกแกนี่ต้องเจอดาบสองคมของฉันสักหน่อย บอกเลยว่าฉันได้ฝึกฝนกระบวนท่ามาใหม่แล้วนะ เป็นกระบวนท่าเตะกระโดดสูงไงล่ะนี่ เอาล่ะ เราเก็บพวกมันไปได้กลุ่มหนึ่งแล้ว ค่ะนายท่าน ต่อไปมันจะเป็นตัวหัวหน้าที่จะโผล่มาแล้วนะคะ ฉันพร้อมแล้วค่ะนายท่าน พวกมันมากันใหญ่เลย ฉันแทบจะสู้ไม่ไหวแล้วนะ ฉันรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินอาซิเอล โอ๊ยมันโยนฉันตัวลอยไปเมื่อกี้เธอเห็นไหม เห็นค่ะ ฉันก็จะกระโดดยิงธนูให้นายท่านตลอดเวลา ไม่ขาดเลยนะคะ นายท่านคะ แกทำอะไรกันในวิหารของฉัน อ้อยพวกแกบังอาจฆ่าฉัน ไอ้เจ้าพวกผู้หญิงเหล่านี้นี่ เป็นซากศพไปซะเถอะนะ เพราะวันนี้ฉันไม่ได้มาเล่นๆ
빛나 이미 잊어버렸어요.
ต่อไปเรามาอยู่กันทะเลทรายที่ไหนกันก็ไม่รู้ค่ะ นายท่านคิดว่าจะรับมือพวกมันไหวไหม
이곳 은 제가 정리합니다.
ฉันขอดูก่อนแล้วกันนะว่าพวกมันนะคือตัวอะไร นายท่านมันใหญ่โตและดูเลือดของมันสิ เยอะมากเลยนะคะ ไม่ได้จะฆ่าได้ง่ายๆหรอก ฉันยิงดักทางไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ให้มันเนี่ยโจมตีทางส่วนหัวของมันค่ะ และนายท่านค่อยลอดใต้วางหาของมันแล้วก็ตัดส่วนสำคัญของมันซะ ได้เลยฉันจะตัดก้นของมันให้บี้แบนคอยดูสิ เอาล่ะไอ้เจ้าตัวเปรตร้ายทั้งหลาย แกนี่อย่าเลิกจองเวรฉันสักทีนะ นี่แน่ฉันจะเตะตัดขาแก ฉันจะเล่นงานจากช่วงล่างของแกเนี่ยแหละ เพราะว่าช่วงบนเนี่ยฉันกระโดดไม่ถึง
빗 나 가는 법은 없습니다.
ช่วงบนฉันจัดการเองค่ะนายท่าน นายท่านรัวช่วงล่างไปเลยค่ะ ได้ ฉันจะตีเป้ามันอยู่แบบนี้แหละ นี่แน่ อ๋อฉันเจ็บเป้าเหลือเกิน พวกเธอบังอาจทำร้ายฉันต้องเป็นหมัน
인 간의 실 수도 당신은 조금 괜 찮을지도 모르겠 네요.
มันตายไปแล้วล่ะจ้ะ สำเร็จอีกครั้ง ในคราวนี้เราจะต่อสู้กัน ในยามที่ฟ้ามืดมัวหม่นเมฆฝนครึ้มดำ ตอนนี้มันเป็นเวลาเย็นนะนาซิเอล ฉันว่าเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ฝุ่นทรายก็เยอะ และไม่รู้จะมีพายุทรายเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย นายท่านต้องคอยเดินข้างๆฉันนะคะนายท่านอย่าห่างจากฉันสิ
마치 신나 보 이는
ฉันไม่สนใจแต่ตอนนี้ฉันต้องต่อสู้ไว้ก่อนนะ เพราะว่ามัมมี่เหล่านี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่เข้าไปประชิดตัวพวกมันแล้วก็ หรือว่าเอาแต่กระโดดหลบเมื่อไหร่อะ มันจะแทงข้างหลังเธอทันทีเลย ฉันรู้ว่าเธอคงไม่ชอบเข้าข้างหลังใช่ไหมจ๊ะนาซิเอล จากที่ฉันอยู่กับเธอเมื่อคืน ฉันก็รู้แล้วแหละว่าเธอไม่ชอบเข้าข้างหลังอะ
괜찮은 호흡이
นายท่านอย่าพูดให้ฉันอายสิคะ ต่อหน้าสัตว์ประหลาดพวกนี้แล้วอะ
엘프 의 궁수를 보여
เอาล่ะ เจ้าผีเปรต แกไปลงนรกซะเถิด ที่รักฉันจะลงโทษเธอ นายท่านคะฉันมาแล้วค่ะ นายท่านห้ามหลงรักผีเปรตพวกนี้มากกว่าฉันนะคะ ไม่งั้นฉันงอนจริงๆด้วย เธอนาซิเอล เธอมาพูดอะไรตอนนี้ล่ะ
괜찮은 호흡이었어요.
ตอนเนี้ยฉันไม่มีแก่ใจที่จะคิดเรื่องอย่างว่าหรอกนะ แต่เราจะมาหื่นกามตอนนี้ก็ไม่ได้อะเพราะไอ้พวกมัมมี่เหล่านี้มันหื่นกว่าเรา
전 빼앗는 것이 아니 지 키기 위한 공
เธอก็รู้ใช่ไหมล่ะ นี่แน่จะฆ่าพวกแกให้หมดเลย คอยดูเถอะนะ ฉันจะยิงกำจัดไอ้ตัวที่ใหญ่ที่สุดให้เองนะคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้หัวหน้าของฉันเนี่ยจะต่อสู้อย่างเหนื่อยยาก หยาดเหงื่อของเธอกำลังกระเซ็นและเสื้อผ้าของเธอก็เริ่มจะขาดขึ้นเรื่อยๆ ฉันก็ดีใจนะ ถ้าเกิดว่าได้เห็นนายท่านตอนเสื้อผ้าขาดหมดทั้งตัว แต่ว่าฉันคงรับไม่ได้หรอกถ้าไอ้พวกมัมมี่พวกนี้มันต้องเห็นไปด้วย นายท่านฆ่ามัน ในที่สุดนายท่านก็ทำสำเร็จทั้งสวยและเก่งจริง
빛나 이미 잊어버 렸어
ๆนาซิเอลเธอคิดอะไรอยู่อ่ะ เหมือนเธอจะคิดดังไปหน่อยฉันได้ยินนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาพบค่ำแล้วค่ะ นายท่านคะ ในวิหารร้างโบราณนี้ที่ถูกพายุทรายถล่ม ท้องฟ้าเป็นสีแดง เราก็ได้เจอกับพวกผีร้ายอีกครั้ง
다른 소 망을 내주 겠어
ตอนนี้ฉันจัดการมันเอง เธอช่วยยิงดักทางพวกมันให้ก็แล้วกัน อย่าให้พวกมันหนีไปได้ ฉันจะไม่ให้มันหนีรอดไปแม้แต่ตัวเดียว โอ๊ยแต่พลังของมันร้ายกาจนัก เปลวไฟสีดำที่พุ่งใส่ฉันน่ะทำให้ฉันต้องบาดเจ็บ ฉันพยายามอดทนในการต่อสู้กับปีศาจเหล่านี้ แต่ว่าบางทีเราคงจะมาไกลเกินไป
파수꾼의
ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะจ๊ะนาซิเอล เธอยังสู้ไหวไหม ฉันไหวค่ะ ฉันคิดว่าฉันไหวนะคะ ก็แค่หอบเท่านั้นเองอะค่ะ แต่ว่าทางข้างหน้าเนี่ย พวกมันโผล่ตัวมาอีกแล้ว
이곳은 제 가
นายท่านจะไหวจริงๆแน่เหรอคะ เธอไม่รู้หรอกว่าฉันอึดและถึกทนกว่าที่เธอคิดอะ แต่ตอนนี้ฉันก็เริ่มจะอ่อนล้าแล้วเหมือนกันน่ะ ฉันจะคอยช่วยนายท่าน ไม่ให้ต้องล้มลงนะคะ บางทีพวกเนี้ยมันอาจจะวางแผนที่จะฆ่าเราอยู่ก็ได้ ฉันก็ไม่รู้ความลับของทะเลทรายเนี้ยมันเป็นยังไงกันแน่นะคะ ก็ไอ้พวกเนี้ยน่ะ มันคือปีศาจที่จะทำลายโลกมนุษย์ของเราน่ะสิ ฉันจะกอบกู้พวกมัน พวกมันน่ะทำเชื้อไวรัสเอาไว้ที่จะล้างเผ่าพันธุ์ของเราไงล่ะ
되찾고 말겠어요.
จริงเหรอคะนายท่าน นายท่านคะ ตรงนั้นค่ะดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างค่ะ ก็พวกมันอีกแล้วไงล่ะ คราวนี้มากันหลายตัวเลยนะ แถมมีบอสของมันด้วย นายท่านคะบอสตัวนี้อันตรายมากนะคะ ไอ้พวกผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยมันมาสู้อะไรกับฉันนักหนา แกทำร้ายลูกน้องฉันไปหลายตัวแล้วอย่างนี้พวกฉันจะปล่อยให้แกรอดไปได้ง่ายๆนะ คราวเนี่ยฉันจะใช้คาถาวิเศษทำลายแก ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเก็บมันไว้ไม่ได้แล้วฉันต้องรีบฆ่ามันเดี๋ยวนี้เลย โอ๊ยเจ็บจังเลย แต่ฉันก็ทำร้ายมันได้แล้วในที่สุด กว่าจะฆ่ามันได้สำเร็จ เราก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะนายท่าน ตอนนี้ฉันจะมาสู้กับไอ้พวกตัวแย้ตัวตะกรวดก่อนนะ ไอ้พวกกระปอมเหล่านี้ทั้งหลายอ่ะ มันเข้ามาจะทำร้ายพวกเรา แล้วก็ยังมีกองทัพโครงกระดูกที่ซุ่มซ่อนอยู่ในผืนทราย เมื่อไหร่จะฆ่ามันหมดสิ้นสักทีก็ไม่รู้เนอะนาซิเอล แต่ฉันก็คิดว่าอาวุธของฉันจะต้องยิงเพื่อนายท่านต่อไปค่ะ ตอนนี้นะไอ้เจ้าใจแกนติกอะมันทำเป็นปากดีแต่ไม่มาช่วยพวกเรารบเลยนะคะนายท่าน นั่นน่ะสิ ช่างเขาเถอะ เดี๋ยวฉันนะค่อยให้เขาอะมาสู้ด้วยกันในคราวหน้าก็แล้วกัน ตอนนี้ฉันมีแค่เธอก็เหลือแหล่แล้วแหละ ขอบคุณนะคะที่ชื่นชมฉันนายท่าน แต่เจ้าตัวด้วงเหล็กอะมันโผล่มาแล้วค่ะ ไอ้เจ้าตัวด้วงนี้มันจัดการยากจริงๆเลย สำเร็จ แล้วฆ่ามันได้อีกตัวแล้วนะจ๊ะ นายท่านกลับไปพักผ่อนก่อนดีกว่า เดี๋ยวฉันจะช่วยดูแลนายท่านในคืนนี้เองค่ะ